คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เกม เจ็ด บาปของเราได้อัปเดตตัวละครใหม่ทั้ง หก ตัวไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางทีมงาน เจ็ด บาปนะครับเขาก็ได้มีสารจากผู้พัฒนานะครับส่งตรงมาถึงผู้เล่นต่อแบบทันทีเลยนะ ซึ่งสาเหตุที่เขารีบส่งสารมาเนี่ยผมคิดว่าเพราะต้องมีผู้เล่นหลายคนแหละ ที่คิดนะว่าอัปเดตตัวละครมาตั้งเยอะขนาดนี้นะครับจะหาเพชรจากไหนมาเปิดตู้ได้ทันนะครับ นอกจากนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยถือว่าตัวละครมันมาเร็วกว่ากำหนดค่อนข้างมากนะ แต่ว่าคอนเทนต์มันก็ตามหลังอยู่เยอะ ซึ่งก็น่าจะมีหลายคนนะครับรวมไปถึงผมด้วยนะว่า เอ๊ะคอนเทนต์ของเรามันอยู่ไหนนะ เราจะได้หาเพชรเพิ่มแล้วก็เอาไปเปิดตัวละครตัวใหม่ๆได้ใช่ไหมครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสารจากผู้พัฒนากันเลยครับ นี่ครับ สารจากผู้พัฒนาเดือนมีนาคมนะครับ สวัสดีครับ พวกเราทีมผู้พัฒนา The Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับ ในที่สุดเกม เจ็ด บาปของเราก็เดินทางมาครบรอบ หนึ่ง ปีแล้ว ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเกมของเราได้รับความสนใจ และความรักจากท่านอัศวินอย่างล้นหลามนะครับ จึงทำให้ หนึ่ง ปีแรกของเกมเป็นวันเวลาที่มีความหมายมากมายจริงๆ แม้เราจะยังมีจุดบกพร่องและข้อปรับปรุงมากมายนะครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนยังคอยมอบความคิดเห็นอันมีค่าให้อยู่เสมอ เราจึงขอใช้โอกาสนี้กล่าวขอบคุณอัศวินทุกท่านนะครับ เราจะพยายามเป็นทีมผู้พัฒนาที่ตอบแทนทุกท่าน ด้วยการบริการที่น่าพอใจมากยิ่งขึ้นครับสำหรับสารจากผู้พัฒนาในวันนี้นะครับ เราจะแจ้งแผนการอัปเดตประจำเดือนมีนาคม ทั้งที่เริ่มต้นไปแล้วแล้วก็ยังอยู่ในขั้นดำเนินการนะครับ โดยเราจะเสนอคอนเทนต์ต่างๆ ที่ผ่านการตรวจสอบความคิดเห็นและความสนใจจากท่านอัศวินตลอดเดือนมีนาคมนี้ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยครับ อันแรกสุดนะครับก็จะเป็นสงคราม Final Boss บันกับ Elaine นะครับสำหรับบอสบันกับ Elaine เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คอนเทนต์นี้ก็เปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับนี่ครับสงคราม Final Boss เอสคานอร์นะครับนอกจาก Final Boss บันกับ Elaine แล้วนะครับอัศวินสุดฮอตอย่างเอสคานอร์นะครับก็จะปรากฏตัวในฐานะตัวเอกของสงคราม Final Boss เอสคานอร์ภายในเดือนมีนาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับก็มีความเป็นไปได้นะที่ Final Boss เอสคานอร์เนี่ยอาจจะมาในอีก สอง อาทิตย์นะครับเพราะผมคิดว่าเขาไม่น่ารีบอัปเดตมาอาทิตย์หน้าแน่นอนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะเล่นกันไม่ไหวนะครับสำหรับ Final Boss เอสคานอร์นะครับจะสร้าง damage อย่างรุนแรงให้กับศัตรูหนึ่งรายนะครับแล้วก็จะมอบ buff ให้กับตัวเองทุก turn ดังนั้นถ้าเกิดจะสู้กับเขาเนี่ยเราต้องยับยั้งเขาให้ถูกจังหวะนะครับ นอกจากนี้เอสคานอร์จะเป็นอมตะหากพลังชีวิตเหลือต่ำกว่ากำหนดด้วยนะ ถือว่าเป็น Final Boss ที่แข็งแกร่งกว่า Final Boss ซีซั่นอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย ท่านอัศวินอย่าลืมเตรียมทีมเตรียมใจให้พร้อมกันนะครับ โอเค ก็สำหรับ Final Boss เอสคานอร์นะครับ มาเดือนนี้แน่นอนนะ นอกจากนี้ครับนี่หอคอยแห่งการฝึกฝนซีซั่นที่สี่นะครับ รู้สึกว่าของเซิร์ฟเวอร์แม่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขานำเราไปไกลนะครับ ไปหลายซีซั่นแล้วนะ แต่สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับต้องบอกว่าเขาจะอัดมารวดเดียวมันไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีระยะเวลาของมันอยู่ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าหอคอยซีซั่นที่สี่เนี่ยผมคิดว่าเขาก็พยายามเร่งอัปเดตให้เร็วที่สุดแล้วนะ ซึ่งผู้พัฒนานะครับกำลังเตรียมคอนเทนต์การฝึกฝนซีซั่นที่สี่ อยู่สำหรับหอคอยแห่งการฝึกฝนซีซั่นนี้ หากพวกพ้องโดนศัตรูหัวหน้ากลุ่มสมาชิกดอนรอ ที่ปรากฏตัวทุกๆ ห้า ชั้นค่า เกจไม้ตายของพวกพ้องทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตนะครับ ดังนั้นต้องคอยปกป้องพวกพ้องจากการโจมตีของศัตรูและทำการโจมตีไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็น keyword ของซีซั่นที่สี่ นะ แน่นอนว่าหอคอยซีซั่นใหม่นะครับ ก็มาพร้อมกับรางวัลมากมายนะครับ โอเค ต่อมานะครับ หอคอยแห่งหายนะ Return นะครับสำหรับหอคอยแห่งหายนะนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าเอาจริงผมคิดว่าผมเนี่ยมีไปเห็นข้อมูลหลุดมาหน่อยๆแล้วนะ ซึ่งหอคอยแห่งหายนะนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะแจก costume ว่ายน้ำของวาเลนติแล้วก็ลิเลียนะ ต้องบอกว่าตรงนี้ผมเดานะ แต่ผมคิดว่าน่าจะแจกจากคอนเทนต์นี้แหละครับ ก็สำหรับเนื้อหาที่ทางทีมงานเตรียมมาแจ้งนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณอัศวินทุกท่านจากใจจริงอีกครั้ง ที่รักและสนับสนุนเกมของเรามาตลอด หนึ่ง ปีนะครับ พวกเราทีมงานผู้พัฒนาได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆ มามอบให้ทุกท่านด้วยนะ ก็สำหรับอัศวินทุกท่านนะครับ สามารถเข้าเกมเพื่อรับของรางวัลจากจดหมายได้เพียงหนึ่งครั้ง ตั้งแต่วันที่ สาม เดือน สาม เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ หนึ่ง เดือน สี่ นะครับ หรือว่าเดือนหน้าเลยนะ เวลาบ่ายสองห้าสิบเก้านาทีครับ โอเคก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสารจากผู้พัฒนาประจำเดือนมีนาคมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีคลิปวิดีโอมาด้วยนะ อันนี้ผมก็ไปดูมาแล้วนะ ผมขอปิดเสียงนะครับ หลักๆเลยนะครับเขาก็จะมีผู้เล่นนะ มาร่วมแสดงความยินดีกับเกม เจ็ดบาปครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ที่เขาให้เราอัดคลิปแล้วก็ส่งไปนะตรงนี้ ต่อมาก็จะมีทีม ซี เอ็ม Go นะครับ มาพูดอวยพร ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีเกม เจ็ด บาปนะครับ อ๋อนี่ครับ แล้วเขาก็จะมีพูดถึงนะว่ามีผู้เล่นหลายคนนะครับที่ล็อกอินตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มนะครับ โดยไม่ขาดการล็อกอินเลยนะ เขาก็เอาชื่อมาขึ้นตรงนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีผู้ที่ใช้ stamina นะครับเยอะสุดนะ สาม อันดับนะครับ ก็จะเป็นผู้เล่น สาม ท่านนี้นะ ต่อมาก็จะเป็น ซี อี โอ แล้วครับ แล้วก็ทีมงาน Netmarble นะครับ ประจำแต่ละประเทศนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากดูมีไทยแลนด์ด้วยนะ ก็ถ้าตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยก็ลองไปกดดูคลิปกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับที่ผมจะให้ดูจริงๆเนี่ยของรางวัลที่เขาจะแจกก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าจอเกมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยละกันว่าได้ของอะไรบ้างนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับ ของขวัญฉลองครบรอบหนึ่งปีครับ มีหินปลุกพลังนะครับ สิบ อันเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีนี่ทั่งหนึ่งร้อยอันนะครับสร้อยคอวิวัฒน์ เอส เอส อาร์ สาม อัน และสุดท้ายนะครับ เพชร สามสิบ เม็ดนะครับ โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Update ข่าวสารในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฉบับพิเศษอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้มีคลิป Update ข่าวสารฉบับพิเศษค่อนข้างบ่อยนะสำหรับเกม เจ็ด บาปในตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าทางทีมงานเนี่ยเขาก็พอจะรู้แล้วนะว่าทางผู้เล่นส่วนมากนะครับ คิดว่าทีมงานเนี่ยอัดตัวละครเข้ามามากนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์เนี่ยมันตามมาไม่ทันนะครับ มาน้อยมาก ซึ่งสารจากทีมงานฉบับนี้นะครับเขาก็บอกไกลๆแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็จะพยายามเร่ง Update คอนเทนต์ที่ผู้เล่นทุกคนจะสามารถรับของรางวัลต่างๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพชรนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาเพชรไปใช้สุ่ม Gacha ตู้ต่อๆไปที่กำลังจะมาถึงได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ต่างๆที่ทีมงานจะ Update เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าถูกใจผมค่อนข้างมากนะ เพราะว่าเรียกได้ว่าแทบจะต้องเล่นจริงจังระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมว่าเคลียร์ไม่ทันแน่นอนนะ แต่สำหรับ Update ครั้งต่อๆไปนะครับ ทั้ง Gacha แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะ เพราะว่าผมคิดว่าอะไรที่มันมากเกินเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ น้อยไปเนี่ยมันก็ไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กลางๆแล้วกันนะ เพราะถ้าเกิดคอนเทนต์มากเกินเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเกิดคนที่ไม่มีเวลานะครับ คนที่ทำงานยุ่งๆ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังเรียนอยู่นะ ก็อาจจะไม่มีเวลามานั่งเคลียร์คอนเทนต์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ดีนะว่าเราเนี่ยได้รับของรางวัลจากคอนเทนต์แต่ละอย่างเนี่ยไม่ครบนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ